สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติในช่วงรายการพลิกฟื้นประเทศไทยในหัวข้อพุทธวิทยาศาสตร์แห่งชีวิตนะครับสวัสดีครับดร.รุ่งเรืองครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์
อาจารย์ครับในวันนี้เราคงพูดถึงตอนที่หกนะฮะคือคำสรรเสริญของนักปราชญ์ตะวันตกต่อพุทธศาสนานะซึ่งต่อจากตอนที่แล้วนะฮะตอนที่แล้วเป็นพุทธวิทยาศาสตร์แห่งชีวิตคืออะไรอาจารย์ก็ได้อธิบายไปแล้วนะฮะตอนนี้พอพูดมาถึงตอนเนี้ยว่าคำสรรเสริญของนักปราชญ์ตะวันตกต่อพุทธศาสนาเนี่ยมีว่ากันยังไงบ้างอาจารย์
ครับ คือที่จริงเรื่องนี้เนี่ยมัน เคยแปลกไหมคนโลกตะวันตกเนี่ยอยู่ๆมาสนใจศาสนาพุทธ
ครับ
นะฮะซึ่งเขาก็โทษมีศาสนาของเขาเองอยู่พอสมควรนะฮะนะ
อันนี้อันนี้จากเดิมหรือว่าเดิมที่เขาศาสนาครับ
ของเดิมเลยของเดิมเลยนะเพราะว่าโลกตะวันตกหรือชาวยุโรปส่วนใหญ่ก็นับถือศาสนาคริสต์นะฮะนะ แล้วคนตะวันตกที่มาสนใจศาสนาพุทธเนี่ยปรากฏว่าเป็นนักวิชาการซะส่วนใหญ่โดยเฉพาะเป็นนักวิทยาศาสตร์
ครับ
นะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะในยุโรปเนี่ยเราเรียกว่ายุคมืด คือเป็นยุคที่ทุกคนมีแต่ความเชื่อ โดยศาสนา
ครับ
นะฮะ พออย่างที่เรา พูดเคยพูดมาแล้วประมาณสี่ร้อยกว่าปีวิทยาศาสตร์ก็เกิดขึ้น มีตั้งแต่ทั้งกาลิเลโออะไรต่างๆขึ้นมา ปรากฏว่าการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่จะขัดแย้งกับความเชื่อในศาสนาคริสต์ที่มีอยู่ดั้งเดิมในขณะนั้น และใครที่มีความเชื่อที่แตกต่างก็จะถูกทำโรทำโทษนะฮะนะ กาลิเลโอก็ยังตาบอดเลยนะฮะบางคนถูกเผาซะอีกนะฮะนะ ก็เลยสมัยนั้นเราถึงเรียกว่ายุคมืดในโลกตะวันตกหรือในยุโรปนะฮะ ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ก็ค่อยๆสะสมมาเรื่อยนะแล้วก็เอ๊ะนักวิทยาศาสตร์เหล่านี้ก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะไอ้สิ่งที่ศาสนา คริสต์ตอนนั้นที่เขาเชื่อกันเนี่ยนะฮะ มันมันไม่น่าจะเป็นจริงนะอย่างเช่นที่บอกว่าโลกเป็นศูนย์กลางจักรวาลพระเจ้าสร้างมนุษย์อะไรทั้งหลายขึ้นมาแล้วยิ่งมีทฤษฎีวิวัฒนาการของชาลส์ดาร์วินอย่างเงี้ยมันมันยิ่งตรงข้ามกับคำสอนที่ดั้งเดิมนะฮะนะ เพราะฉะนั้นนักวิชาการกับนักวิทยาศาสตร์ในโลกตะวันตกสมัยนั้นก็ค่อนข้างมีอคติต่อความเชื่อเดิมๆที่เขามีอยู่นะนะ ประกอบกับในช่วงนั้นเนี่ย อินเดียเนี่ยถูกอังกฤษรุกราน
อืม
นะซึ่งความจริงเนี่ย ศาสนาพุทธเคยเจริญรุ่งเรืองในอินเดียมากเลยนะในสมัยพุทธกาลและหลังพุทธกาล จนกระทั่งภายหลังก็ถูกลืมไปเลยจนกระทั่งคนอินเดียก็ไม่เคยนึกว่ามีศาสนาพุทธมาก่อน นะฮะนะ โบราณสถานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธก็โทษถือว่าสาบสูญแล้วไม่มีใครรู้เลย นะฮะจนกระทั่งประมาณ ช่วงร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยพออังกฤษเริ่มยึดครองอินเดีย นะตอนนั้นก็มีนักโบราณคดีก็คือเซอร์อเล็กซานเดอร์คานิงแฮม นะในปีพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ก็ไปขุดค้นพบ
ซากโบราณ
สถานที่ โบราณคดีของศาสนาพุทธทั้งวัดวาอารามทั้ง โบราณสถานสถูปต่างๆซึ่งคนอินเดียถือว่าหายไปแล้วนะฮะไม่มีกลายเป็นว่าเป็นคนอังกฤษ
ฮะ
ที่มาค้นพบสิ่งเหล่านี้ ก็สร้างความ แปลกใจและตื่นตาตื่นใจนะว่า ศาสนาพุทธคืออะไร นะฮะ คนในโลกตะวันตกก็เลยเริ่มมาสนใจว่าเออสิ่งนี้คืออะไรนะ แล้วยิ่งพอมาศึกษาในคำสอนในศาสนาพุทธก็ยิ่ง เห็นว่าเออมันสอดคล้องกับวิทยาศาสตร์อ่ะ
อืม
คือเข้าใจไหมคือคือเห็นว่าเขาเนี่ย มีความลัทธิศาสนาเดิมๆของเขาแบบหนึ่งนะฮะ แล้วก็ความเจริญทางวิทยาศาสตร์ในขณะนั้นก็ค่อนข้าง ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เคยพูดในคำสอนนะฮะนะ แล้วพอมาค้นพบ ศาสนาพุทธในอินเดีย นะต้องถือใช้คำว่าค้นพบนะเพราะคนอินเดียก็ไม่รู้ว่ามีศาสนาพุทธอยู่เลยนะฮะนะ
ครับ
แล้วก็เริ่มมาสนใจคำสอนมาอ่านก็ปรากฏว่า อัศจรรย์ตรงที่ว่าเออมันเหมือนวิทยาศาสตร์ แล้วก็ช่วยตอบปัญหาความเข้าใจ ในหมู่นักวิชาการโลกตะวันตกได้ก็เลยเกิดนักปราชญ์ชาติตะวันตกที่มาสนใจศาสนาพุทธมาเป็นจำนวนมาก นะฮะอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะฮะที่เกิดขึ้นเมื่อร้อยกว่าปีมานี้เองนะฮะนะ ก็อันนี้ก็พัฒนาต่อเนื่องกันมาทีนี้ก่อนจะพูดถึงในรายละเอียดรายละเอียดที่เป็นลำดับนะฮะนะตั้งแต่สมัยยุค อินเดียถูกอังกฤษปกครองเนี่ยนะฮะผมอยากจะนำอันอันที่หนึ่งก่อนซึ่งหลายคนมักจะพูดอยู่เลยว่าไอน์สไตน์เคยพูดศาสนาพุทธอะไรยังไง
ครับ
นะฮะนะเออขอขึ้น PowerPoint หน่อยนะฮะ นะ คือ ทุกคนรู้จักอัลเบิร์ตไอน์สไตน์อ่ะ นะฮะนะ เราก็จะรู้ว่าแกเป็นคนมีชื่อเสียงนะแล้วเราก็มักจะพูดอยู่ด้วยว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เคยพูดบอกว่า พุทธศาสนาเป็นศาสนาของจักรวาลในโลกอนาคตนะฮะอะไรต่างๆเหล่านี้ เราก็มักจะพูดกันอยู่เรื่อยทีนี้ ปัญหาเนี่ยมันคือตรงไอน์สไตน์พูดอย่างนี้จริงๆหรือเปล่า เนี่ยโทษ อันนี้เราอาจจะเชื่อได้นะฮะนะ ปรากฏว่า ก็มีนักวิชาการในโลกตะวันตกทำการวิจัย คืออันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อเมื่อห้าสิบกว่าปีมานี้เองนะไอน์สไตน์เป็นคนยุคก่อนเรานิดเดียวเองนะฮะนะตอนสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
อืม
คือโทษยุคนั้นก็มีทั้งทีวีมีทั้งหนังสือ นะฮะไม่ใช่ยุค สองพัน กว่าปีนะฮะนะเพราะฉะนั้นคนอย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยไปพูดที่ไหนเนี่ยเขาจะมีบันทึก
จะมีบันทึกไว้
นะฮะ แล้วเขาก็ไปตรวจสอบเอกสาร คำปาฐกถาของไอน์สไตน์ในที่ต่างๆโทษปรากฏว่าไม่มีคำเหล่านี้เลย นะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้คำพูดที่บอกว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์พูดถึงศาสนาพุทธเนี่ยอยู่ตรงไหน
ครับ
ปัจจุบันก็ยังไม่มีหลักฐานเลยสักชิ้นเลยนะฮะนะอันนี้ก็เลยตรงกับบางทีที่ศาสนาพุทธเราพูดใช้คำว่ามงคลตื่นข่าวอ่ะ
ฮะ อืม
คือถ้าถามว่ามันดีไหมมันดีแต่ถ้ามันไม่จริงเราจะไม่พูด
ก็แบบเดียวในปัจจุบันของเราเนี่ยในโซเชียลมีเดียตื่นข่าวอะไรบางทีข่าวจริงหรือไม่จริงก็แบบเดียวอาการเดียวกัน
ก็ อาการนั้นอ่ะ เราเราลืมตรวจสอบไง
ครับ
นะฮะแล้วเรื่องพวกนี้นะฮะโทษมันสามารถตรวจสอบได้ บังเอิญผมเองก็เราอยู่ในวงการวิทยาศาสตร์อ่ะ เราก็รู้จักอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ค่อนข้างดีผมก็มีหนังสือนะเขาพูดที่ไหนเป็นอะไรเหมือนกับโทษหนังสือที่ท่านพุทธทาสพูดอ่ะ
ครับ
เราก็บอกได้ว่าท่านพูดที่ไหนอยู่ในหนังสืออะไรพูดเมื่อไหร่ ก็ไม่มีไอ้คำพูดที่เราอ้างอิงกันมาโดยตลอดนะปรากฏว่าในทางวิชาการโลกตะวันตก เขาก็ประกาศออกมาว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ไม่เคยพูด นะเพราะฉะนั้นอันนี้อยากให้เราในสังคมหมู่ชาวพุทธเราเนี่ย ได้ตระหนักถึงความจริงนะฮะถ้าเขาพูดมันคงดีอะนะฮะแต่บังเอิญเขาไม่ได้พูดอย่างนั้นจริงๆนะฮะเพราะต้องเข้าใจนิดหนึ่งฮะอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ย
อืม
นับถือศาสนาฮิบรูนะเป็นยิว
อืม
คือโทษเขาไม่ใช่พุทธนะ นะจนวันสิ้นชีวิตแกก็ยังเป็นยิวอยู่นะทำพิธีศพก็ยิวนะฮะไม่ได้ทำพิธีศพแบบพุทธนะฮะนะโทษ
ฮะ
แล้วเขาเป็นคนที่เคร่งศาสนาฮิบรูมากเลยทีเดียว
อืม
นะฮะแกพูดถึงเรื่องศาสนาค่อนข้างมาก นะฮะแล้วที่จริงตอนที่ก่อตั้งประเทศอิสราเอลใหม่ๆเนี่ยที่จริงตอนนั้นนึกว่าจะให้แกเป็นประธานาธิบดีอิสราเอลด้วยนะฮะนะฮะถูกทาบทาม
อืม
นะฮะซึ่งแกก็ปฏิเสธเพราะฉะนั้นคือเห็นว่าแกเป็นโทษยิวแท้ๆนะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นแกก็ต้องคงต้องศรัทธาในศาสนาฮิบรูของเขาอะนะฮะการที่จะมาสรรเสริญศาสนาอื่นเนี่ยเอ่อที่เขามีการตรวจสอบกันก็ไม่ปรากฏว่าจริง นะอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ให้เห็นว่าบางทีเราได้รู้ได้รับอะไรมาเนี่ยบางทีคนส่งมาก็ไม่ได้ตรวจคนรับก็ไม่ได้ตรวจแล้วก็ไปเผยแพร่แล้วกล่าวอ้างกันนะฮะ ซึ่งเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่สามารถถูกตรวจสอบได้ นะฮะนะแล้วจากการตรวจสอบวิจัยก็ปรากฏว่ามันไม่จริง นะฮะนะ คือถ้าจริงมันก็ดีอะนะฮะ
อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะให้พวกเราเวลารับฟัง
นะฮะเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าเนี่ย นะฮะว่าเราอย่าตื่นข่าว
ครับ
นะฮะแล้วเขาเองเขาก็นับถือศาสนาเขา นะฮะเขาคงไม่มาสรรเสริญศาสนาเรามากนักเท่าไหร่นะฮะนะ อันนี้แต่แต่เขาก็พูดถึงศาสนากับวิทยาศาสตร์นะฮะว่าเอออย่างเช่นพูดไว้ว่าถ้าเออ มีวิทยาศาสตร์ก็ไม่มีศาสนามันเหมือนกับมีวิทยาการแต่ไม่มีคุณธรรมอะ
อ๋อ
นะ แต่ถ้าคุณมีศาสนาก็ไม่มีวิทยาศาสตร์ก็เหมือนกับคนพิการอ่ะ
อ๋อ
คือเข้าใจไหมฮะ
อันนี้ก็อย่างคล้ายๆที่เราพูดถึงว่าเนี่ยเราเอาศาสนาพุทธกับวิทยาศาสตร์มาพัฒนาชีวิตถ้าขาดอันใดอันหนึ่งมันคงไม่ได้อย่างเงี้ย
ถูก แต่ตามความเป็นจริงนะแต่ไม่ใช่มาแอบอ้างมาอวดอ้างนะเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยอยู่หลักบนพื้นฐานความเป็นจริง
ครับ
นะซึ่งศาสนาพุทธก็เป็นการศึกษาความเป็นจริงของธรรมชาติมันมั่นคงอยู่แล้ว นะฮะแล้วเราก็ไม่ต้องไปตกแต่งไม่ต้องไป กล่าวอ้างบางอย่างซึ่งมันไม่จริงนะนะอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ก็อยากให้ดู PowerPoint ภาพต่อไปนะเราจะได้ลำดับให้เห็นฮะว่า นักปราชญ์ชาติตะวันตกเนี่ยเขาชื่นชมพระพุทธศาสนาเขายังไงแบบที่เป็นจริงนะฮะ
ครับ
นะไม่ใช่นะเออคนแรกที่อยากจะแนะนำก็คือนักปรัชญาที่มีชื่อเสียงมากเลยฮะคือเซอร์เอ็ดวินอาร์โนลด์นะ แก เอ่ออ่านพระธรรมบทในพระพุทธศาสนาแล้วก็เขียนเป็นหนังสือชื่อว่า
อ๋อ
The Light of Asia
อ๋อนี่มีหลักฐาน
เป็นหนังสือที่มีชื่อเสียงมากมีหนังสือมีตัวตนจริงนะฮะนะ
ครับ
อันนี้ก็ให้เห็นฮะว่าแกก็พูดถึงศาสนาพุทธแล้วก็วิทยาศาสตร์เนี่ยเนี่ยกล่าวไว้ว่าศาสนาพุทธกับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่มีความเชื่อมโยงทางปัญญาและมีความใกล้ชิดกันคือนี่เห็นนะว่าคือคนที่มีพื้นความรู้เนี่ยพอเขาได้อ่านแล้วมีพื้นฐานวิทยาศาสตร์ คือโทษแปลกใจไง แล้วเขาก็ นะครับค่อนข้างประทับใจถึงได้มีความสนใจที่จะเรียนรู้ศาสนาพุทธเป็นอย่างมากนะฮะนะอันนี้เป็นหนังสือเป็นเรื่องราวอันนี้เป็นความจริงนะฮะนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะให้ความสนใจอะนะฮะว่า
เขียนเป็นหนังสือเลย
วิทยาศาสตร์กับศาสนาพุทธเนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากดูภาพต่อไปนะครับ คนต่อไปที่อยากจะกล่าวถึงเนี่ยก็คือ นายโทมัสฮุกสเลย์ คือคนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนกับชาลส์ดาร์วินเป็นรุ่นพี่เขาด้วยนะอันนี้เป็นตอนนั้นเป็นนายก
เออ
สภา ราชบัณฑิตแห่งอังกฤษนะฮะในสาขาเภสัชนะแล้วชาลส์ดาร์วินก็เป็นคล้ายๆเพื่อนรุ่นน้องอ่ะนะฮะ
อืม
แกเป็นคนสนับสนุนทฤษฎีวิวัฒนาการของชาลส์ดาร์วินซึ่งสังคมอังกฤษสมัยนั้นต่อต้านนะฮะเพราะขัดแย้งกับความเชื่อเรื่องพระเจ้าอย่างร้ายแรง
ครับ
นะฮะอันนี้แกก็ชอบศาสนาพุทธมากเลยแกถึงได้พูดบอกว่าเนี่ยฮะ ศาสนาพุทธนะฮะ พุทธศาสนาเนี่ยมีการ เป็นศาสนาที่ไม่มีพระเจ้า แบบชาวตะวันตกคือต้องเข้าใจนิดนึงฮะว่า ศาสนาพุทธเราเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะเคารพว่ามีพระอินทร์พระพรหมแต่เราไม่ได้ถือว่าเขาเป็นสรณะนะเพราะทั้งหมดอยู่ใต้กฎธรรมชาติอยู่ดีมีเกิดและมีดับ แต่สังคมโลกชาวตะวันตกสมัยนั้นก็โทษก็นับถือคริสต์นะฮะ เขาก็มีพระเจ้า เนี่ยเพราะฉะนั้นพอเขามาเห็นศาสนาพุทธเออไม่มีพระเจ้า คือโทษพระเจ้าไม่ได้เป็นใหญ่อะนะฮะนะแล้วก็ยึดหลัก
เออ ความจริง
ตามความเป็นจริงไม่ได้ยึดหลักตามพระเจ้า แล้วก็ไม่ใช่ว่าต้องทำให้พระเจ้าโปรดปรานและให้รางวัลไปสวรรค์ นะแต่ให้ทำความดีเพราะความเป็นจริงธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น ให้เรียนรู้กฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ในฐานะที่เขาเป็นผู้นำทางวิทยาศาสตร์ในยุคเดียวกับเซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยนะฮะก็เลยประทับใจไงฮะว่าเออศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาเดียวในโลกจริงๆที่พูดถึงการทำงานของชีวิตร่างกายและจิตใจอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ มีหลักการนะฮะนะอันนี้ให้เห็นฮะว่าเนี่ยความชื่นชมของเขา ที่ถือได้ว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่ในสังคมโลกตะวันตกนะฮะในมุมมองของเขานะขอดูภาพต่อไปนะครับอีกอันหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากอีกท่านหนึ่งก็คือนายวิลเลียมเจมส์คือปกติเราจะพูดแต่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ซึ่งความจริงไม่จริงต่างหาก
ครับ
แต่เราลืมไปมีหลายคนที่มีชื่อเสียงมากในวิลเลียมเจมส์เนี่ยถือได้ว่าเป็นบิดาแห่งวิชาจิตวิทยาเลยนะ
ครับ
โทษการเป็นบิดาแห่งวิชาหนึ่งนี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่โต
อืม
นะฮะนะ ในวิลเลียมเจมส์นี่สนใจศาสนาพุทธเป็นอย่างมากเลย นะฮะถึงได้ประกาศบอกเลยฮะว่าการศึกษาเรื่องจิตจิตวิทยาในโลกอนาคตเนี่ยทั้งหมดคือเรื่องของศาสนาพุทธ นะฮะแล้วความจริงเนี่ยถ้าคุณเรียนจิตวิทยาเนี่ยจะสังเกตพบว่าในวิทยาการจิตวิทยาเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องเอ่อกระบวนการทำงานของจิตนะเราพูดถึง sensation เราพูดถึงเรื่องของ perception เราพูดถึง cognition ทั้งหมดนี่คือขันธ์ห้า
อืม
คือโทษปรากฏว่าพื้นฐานวิชาจิตวิทยาทั้งหมดมาจากพื้นฐานศาสนาพุทธเลย นะฮะแล้วก็พูดบอกว่าเนี่ยการทำ วิปัสสนานะคือ introspection เนี่ยคือวิธีการเรียนรู้เรื่องของจิต เนี่ยเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยฮะให้เห็นว่าพื้นฐานวิชาจิตวิทยาเนี่ย
มาจากศาสนาพุทธ
มาจากศาสนาพุทธเลยอันนี้บิดาแห่งวิชานะเป็นคนพูดเองนะฮะนะ
จากจากคนนี้ ครับ
เราขอดูภาพต่อไปไหมฮะนะจะได้ดูสไลด์ต่อไปคือคือให้เห็นว่า นักปราชญ์ตะวันตกที่มีชื่อเสียงระดับ สูงนะฮะทุกคนสนใจศาสนาพุทธมากเลย
อาจารย์ฮะเออเขาสนใจศาสนาพุทธเขาไปดูศาสนาพุทธที่ไหนฮะที่ประเทศไทยหรือว่าที่อินเดียหรือว่าที่
เอาที่อินเดียคืออย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนไงตอนสมัยเซอร์คันนิงแฮมอเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมพอค้นพบนะฮะเรื่องเกี่ยวกับ ปูชนียสถานต่างๆของโบราณในศาสนาพุทธก็มีการขุดค้นพบ
ค้นพบตำราด้วยหรือว่าค้นพบบันทึก
นะ เราก็พบใบลานใบคัมภีร์นะฮะจนกระทั่งแม้กระทั่งพบแม้กระทั่งเอ่อ
ใบลาน
กระดูกของพระอัฐิของพระพุทธเจ้าด้วยนะฮะนะที่ลุมพินีนะที่โทษที่สารนาถนะฮะ
อ๋อ อ๋อ
คือคือจริงๆเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยคือค้นพบโดยนักโบราณ
ของอินอังกฤษ
โบราณคดีอังกฤษนะฮะนะไม่ใช่ไม่ใช่เพราะฉะนั้นเขาเองเขาก็ได้เข้าถึงหลักฐานแล้วเขาก็โทษเป็นรุ่นแรกๆที่อ่านภาษาบาลีสันสกฤตนะฮะไม่ใช่คนเอเชียพวกเรานะกลายเป็นคนอังกฤษนะฮะ
อืม อ๋อ
ที่เป็นคนอ่านแล้วรวมทั้งอ่านศิลาจารึกพระเจ้าอโศกคือทั้งหมดให้เห็นว่าโทษทั้งหมดเป็นเขาทั้งนั้นนะฮะเป็นชาติตะวันตกนะฮะนะ
อืม
ให้เห็นว่าเขาเนี่ยพอเขาสนใจค้นคว้าเขาค้นคว้าจริงๆ ทั้งที่เขาไม่มีพื้นมาก่อนนะอันนี้คนต่อไปที่อยากจะแนะนำคือคาร์ล จุงส์คนที่รู้จักซิกมันด์ฟรอยด์เนี่ยจะรู้จักคาร์ล จุง
อืม
เพราะเป็นคนที่คู่กันเลยนะถือว่าเป็นลูกศิษย์ของซิกมันด์ฟรอยด์ นะฮะแล้วก็ถือได้ว่าเป็นผู้ก่อตั้งสำนักจิตวิทยาวิเคราะห์นะฮะ นะเป็นผู้มีชื่อเสียงมากนะ เอ่อที่จริงซิกมันด์ฟรอยด์เนี่ยตอนนั้นกะว่าให้ให้คาร์ล จุงเนี่ยเป็นเป็นนายกเป็นประธานต่อจากเขาอะนะปรากฏว่าคาร์ล
ครับ
จุงนี่ไปมาตอนหลังเนี่ยสนใจศาสนาพุทธมากเลย นะฮะแล้วก็ไป ไปปฏิบัติธรรมไปศึกษาอะไรทั้งหมดเนี่ยสรุปมาบอกว่าเนี่ยคำสอนของพระพุทธเจ้าในศาสนาพุทธเนี่ยมีความสมบูรณ์มากที่สุด โดยเฉพาะในเรื่องปฏิจจสมุปบาทเรื่องของกฎแห่งกรรม นะมีความประเสริฐเหนือกว่าคำสอนในลัทธิและศาสนาใดๆนี่เป็นระดับมีชื่อระดับโลกเลยนะนะ อันนี้ให้เห็นฮะว่าเนี่ยคนที่มีชื่อเสียงระดับโลกทุกคนสนใจศาสนาพุทธนะฮะเพียงแต่เขาไม่ได้มาจากพื้นศาสนาพุทธมาก่อนไงนะขอดูภาพต่อไปนะครับ อีกคนหนึ่งที่มีชื่อมากๆคนที่นิลส์บอร์
นิวบอล
ที่จริงนิลส์บอร์มีชื่อมากกว่าไอน์สไตน์นะแต่โลกเราประเทศไทยเราจะรู้จักแต่ไอน์สไตน์นะฮะนิลส์บอร์คือคนที่เคยทะเลาะกับไอน์สไตน์ฮะเรื่องทฤษฎีสัมพัทธภาพ
อ่า นี่เป็นนักฟิสิกส์
แล้วเขาเป็นคนชนะนักควอนตัมฟิสิกส์
นักควอนตัมฟิสิกส์
นะแล้วแกเป็นคนได้ Nobel Prize แกถือได้ว่าเป็นบิดาแห่งวิชาควอนตัมฟิสิกส์
อืม
นะฮะเราพูดถึงวิชาควอนตัมฟิสิกส์เนี่ยคนนี้คือบิดาแห่งวิชานี้นะฮะนะ นะเพราะฉะนั้นเขาเองตอนหลังเนี่ยก็มาสนใจศาสนาพุทธมาอ่านคำสอนนะก็ยังพูดแบบว่าเออที่จริงศาสนาพุทธกับวิทยาศาสตร์เหมือนกันเลย นะฮะคือวิทยาศาสตร์เนี่ยมาจากการสังเกตการ observation ศาสนาพุทธมาจากคำว่าวิปัสสนาวิปัสสนาแปลว่าสังเกตการณ์เหมือนกัน
สังเกตการณ์เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นการที่คุณจะศึกษาความเป็นจริงของธรรมชาติได้เนี่ยคุณต้องเป็นนักสังเกตการณ์แล้วมีระบบการพิจารณาข้อเท็จจริง และสรุปมาเป็นทฤษฎี เป็นข้อเท็จจริงนะก็เนี่ยฮะแกถึงได้พูดถึงว่าไอ้เรื่องในการศึกษาทฤษฎีอะตอมนะฮะหรือมีความรู้เรื่องชีวิตเนี่ยที่จริงปรากฏว่าไปมา นักปราชญ์แบบเหลาจื้อของจีนนะฮะกับพระพุทธเจ้าที่จริงศึกษาเรื่องนี้มาก่อน แล้วลึกซึ้งอีกต่างหากด้วยนะฮะนะนะเพราะฉะนั้นอันนี้ฮะคือความเป็นจริงนะแล้วอันนี้ชอบมากเลยคือ ที่จริงเนี่ยในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยเราพูดถึงการสังเกตการณ์เราพูดถึงผู้สังเกตการณ์และสิ่งที่ถูกสังเกตการณ์
แล้วก็ถูกสังเกต
ในทางศาสนาพุทธเราถึงบอกไงว่าวิญญาณคือการรับรู้อารมณ์คือสิ่งที่ถูกรู้
อืม
ปัจจุบันเนี่ยพอเรามาพูดถึงการปฏิบัติธรรมเราถึงพูดถึง จิตผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้แปลมาทั้งหมดเนี่ยฮะมันมาจากพื้นฐานการหาความเป็นจริง
ก็พูดถูกรู้
การสังเกตการณ์ซึ่งก็ตรงกับวิธีการหาความจริงทางวิทยาศาสตร์ นะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ให้เห็นนะฮะว่าโดยเบื้องต้นเนี่ยมีที่จริงมีอีกหลายท่านนะฮะเดี๋ยวเราคงถ้าเป็นไปได้คืออยากจะให้เรา ค่อยๆเข้าใจอ่ะคือบางทีเนี่ยเราพูดถึงศาสนาพุทธเนี่ยเรา เราบอกอย่างที่บอกนะฮะพอพูดถึงคนต่างชาติก็นึกถึงไอน์สไตน์แล้วพอไปอ้างไอน์สไตน์ก็ไม่จริงอีกต่างหาก
อ่า ไม่จริง
แต่ของจริงเนี่ยคนเหล่านี้โทษที่จริงในสังคมโลกตะวันตกมีชื่อมากกว่าไอน์สไตน์นะ
เป็นเป็น เป็นบิดาแต่ละสาขาเลย
แต่ละวิชาเลยนะฮะนะ
เออ
แล้วเขาสนใจเมื่อไอ้คำพูดของเขาความคิดเห็นของเขาเหล่านี้มีความลึกซึ้ง
ครับ
นะฮะแล้วเป็นจริงด้วยเพราะฉะนั้นเราฮะต้องเข้าใจความคิดความอ่านของเขา นะฮะถ้าเราอยากจะเรียนรู้นะฮะนะอันนี้ก็เผื่อจะได้เป็นประโยชน์นะฮะนะ
อืม
ผมผมว่าตอนต่อไปเรามาดูต่อไปอีกนะฮะของนักนักปราชญ์ชาติตะวันตกยังมีอีกนะฮะยังยังมีอีก
ครับ อันนี้อันนี้อันนี้ยังดูได้อีกต่อยังยังเราเรายังเหลือเวลาประมาณสี่นาทีจ้ะครับ
แล้วเอาลองลองขอดูภาพต่อไปได้ไหมฮะนะ นะอ่ะลองดูภาพต่อไปจะอธิบายอย่างรวดเร็วให้นะ
ครับ
อีกคนหนึ่งที่มีชื่อมากเป็นนักคณิตศาสตร์รางวัลโนเบลชื่อนายเบอร์ทาร์ดรัสเซลอันนี้ในสังคมโลกตะวันตกมีชื่อเหมือนกับไอน์สไตน์นะฮะ
อืม
แล้วที่จริงเขากับไอน์สไตน์เนี่ยร่วมกันต่อต้านการทำอาวุธนิวเคลียร์ ถึงได้เรียกว่า รัสเซลไอน์สไตน์ Manifesto คือคำปฏิญาณของ
อืม
รัสเซลแล้วก็ไอน์สไตน์เห็นได้ว่าเขาใช้ชื่อรัสเซลก่อนไอน์สไตน์นะ
ครับ
คือโทษอันนี้ฮะ
อาวุโสกว่า
ประมาณนั้นนะฮะแต่เราไม่ได้บอกว่าใครดีใครเด่นกว่าใครแต่เห็นว่าเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วก็ได้รับ Nobel Prize เหมือนกันนะฮะนะ เอ่อก็พูดถึงเหมือนกันนะฮะว่าเรื่องศาสนาพุทธเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความลึกซึ้ง นะฮะนะขออยากดูคนต่อไปนะฮะนะ อ่าอันนี้ครับคำพูดอีกอันหนึ่งคือที่สำคัญคือนักประวัติศาสตร์ทางเศรษฐศาสตร์ที่มีชื่อเสียงมากเลยฮะคือนายอาร์โนลด์โทรบี นะฮะ แกถึงขนาดพูดบอกว่าใน ทศวรรษที่ยี่สิบเนี่ย เรื่องเกี่ยวกับศาสนาพุทธจะมีผลต่อการพัฒนาการของโลก และความเจริญของโลกเป็นอย่างมาก
อืม นี่เลยคาดการณ์ไว้เลยทำนายไว้อืม
คาดการณ์ไว้เลยนะฮะอันนี้เป็นคือให้เห็นว่าคน ความสำคัญของศาสนาพุทธเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่คำสอนอย่างเดียวนะฮะในเชิงที่ว่าศรัทธาปฏิบัติแต่คือความรู้ความจริงของธรรมชาติอันลึกซึ้ง นะฮะนะขอดูภาพต่อไปนะฮะครับ อีกอันหนึ่งคือนายอัลเฟรดไวท์เฮดอันนี้ก็ได้นักคณิตศาสตร์รางวัล Nobel Prize เหมือนกันนะฮะคือคนเหล่านี้ที่จริงถือได้ว่าเป็น
อืม
ได้รับคำนิยมว่าเป็นนักปรัชญาที่ยิ่งใหญ่ในยุคศตวรรษที่ยี่สิบเลยนะฮะโทษคือ ในโลกตะวันตกคนเหล่านี้มีชื่อเสียงมากนะฮะนะ ก็จะกล่าวไว้เหมือนกันนะฮะว่าเนี่ยเรื่องของความเชื่อนะฮะเรื่องของศาสนาพุทธเนี่ยแปลมามีความใกล้เคียงกับวิทยาศาสตร์เป็นอย่างมากเลย นะฮะแล้วถ้าได้มีการศึกษาเรื่องศาสนาพุทธจะเห็นว่ามันมีระบบการเรียนรู้ ที่สำคัญนะฮะทั้งหมดคือคำสอนในศาสนาพุทธนี่คือความอัศจรรย์ความยิ่งใหญ่ในศาสนาพุทธในสายตาของเขากันนะขอดูภาพต่อไปนะครับ อีกคนหนึ่งที่อยากแนะนำคือนายโรเบิร์ตโอเพนไฮเมอร์ คือบางทีพอคนพูดถึงคนสร้างระเบิดปรมาณูคนจะนึกถึงไอน์สไตน์
ครับ
แต่ความจริงคนสร้างคือคนนี้นะฮะไม่ใช่ไอน์สไตน์นะครับไอน์สไตน์นี่แค่ค้นพบว่า
อ๋อ
ทฤษฎีสัมพัทธภาพนะแต่คนสร้างระเบิดคือคนนี้นะฮะนะก็อธิบายเหมือนกันว่าศาสนาพุทธมีคำสอนที่เกี่ยวเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาซึ่งตรงกับสภาพ ในเรื่องของอนุภาคพื้นฐาน
ครับ
นะฮะอ่ะขอดูภาพต่อไปอย่างรวดเร็ว ในอีกท่านหนึ่งที่มีชื่อมากคือนายฟรานซิสโก เรเบราอันนี้เป็นผู้ก่อตั้งวิชาการเรียนรู้หรือ cognitive science
อืม
นะฮะอันนี้ก็พูดไว้ชัดตอนหลังนี่ยิ่งคนนี้นี่ถือได้ว่าปฏิบัติธรรมกับศาสนาพุทธเลยนะฮะอยู่แกอยู่กับท่านองค์ไดรามะ แล้วก็ก่อตั้งสถาบันจิตและร่างกายที่อยู่ในฝรั่งเศสที่มีชื่อนะอันนี้ก็พูดถึงเรื่องเนี่ย
อ๋อ
การทำงานของจิตที่จริงศาสนาพุทธลึกซึ้งมากๆนะฮะนะขอดูภาพต่อไปเหมือนกันนะฮะในเดนิสโนเบลนะอันนี้ก็เป็นนักพันธุกรรมศาสตร์ นะฮะอยู่ที่มหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด ก็ สรุปนะฮะว่าศาสนาพุทธคือเรื่องของชีวิต นะในท้ายสุดอันนี้ให้เห็นนะว่า นัก วิชาการนะฮะ ขอดูภาพต่อไปก็ได้นะฮะนะแล้วก็แม้กระทั่งอารันวารัชนะฮะอันนี้ก็ถือโอกาสเออไปบวชอยู่กับท่านองค์ไดรามะอยู่พักหนึ่งไปเป็นเลขาให้ท่านนะอันนี้ทุกคนก็ชื่นชมศาสนาพุทธกันคือทั้งหมดนี่มีหลักฐานนะฮะไม่ไม่ใช่แบบโคมลอยดูภาพต่อไป นะฮะหรือแม้กระทั่งในลอเรนน็อกเทลส์นะฮะเพราะฉะนั้นคนมีชื่อเสียงนักวิทยาศาสตร์ปัจจุบันเนี่ย โดยสรุปแล้วนะฮะนะ ก็จะเห็นได้ว่าทุกคนก็ชื่นชมศาสนาพุทธอย่างลึกซึ้งนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่แบบแค่เป็นแค่ความเชื่อหรืออะไรต่างๆครับ
ครับท่านผู้ชมครับดร.รุ่งเรืองก็ได้บอกที่เป็นที่มาของทางผู้ที่มีชื่อเสียงทางด้านยุโรปในในในฝั่งยุโรปนะในฝั่งตะวันตกนะครับว่า รวมทั้งถึงนักวิทยาศาสตร์นักปราชญ์และก็นักจิตวิทยา หลายๆคนนะครับที่มีชื่อเสียงก็มาสนใจทางด้านพุทธวิทยาศาสตร์แล้วไปเปรียบเทียบเคียงกันนะว่ามันมันเทียบเคียงกันอย่างไรบ้างนะครับเราคงจะพูดถึงรายละเอียดในตอนต่อๆไปนะครับในวันนี้เราสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ